เอ้าคุณหมอ
คะ
ไปออกหน่วยมาเป็นยังไงบ้างคะ
ดีดีคนไข้รอบนี้แยะดี
ดีจังเลยอะค่ะคุณหมอ หนูเห็นคุณหมอไปออกตรวจตาเป็นประจำเลยอะค่ะ ส่วนใหญ่อะเขาเป็นโรคตาด้านไหนกันเหรอคะ
มาจะเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับต้อกระจกนะยิ่งที่บ้านถ้ามีผู้สูงอายุอยู่ด้วยแล้วก็จะมีโรคเบาหวานมีความดันอะไรเงี้ยต้องควรระวังให้มากๆเลยนะ
แล้วต้อกระจกมันสามารถรักษาหายได้ไหมอะคะคุณหมอ
โรคต้อกระจกสามารถรักษาหายขาดได้ด้วยการผ่าตัดค่ะ
แต่ว่าตากับยายที่บ้านหนูอะค่ะเขายังไม่มีอาการเลยอะค่ะ แล้วแบบนี้เราจะสามารถชะลอการเกิดต้อกระจกได้ไหมอะคะ
ได้ค่ะต้องรักษาสุขภาพของคุณตาคุณยายอย่างดีนะคะเพราะว่าอวัยวะเนี่ยมันจะเสื่อมเร็วถ้าสุขภาพไม่ดีเรื่องอาหารเรื่องการหลับนอนแล้วก็โรคที่มีอยู่ประจำพวกนี้ต้องควบคุมให้ดีนะคะแล้วต้อกระจกก็จะชะลอได้ค่ะแล้วก็เรื่องแสงแดดกับสิ่งแวดล้อมก็เช่นเดียวกันนะคะต้องให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมคุณตาคุณยายถึงจะสายตามัวช้าลงนะคะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูต้องกลับไปดูแลตากับยายที่บ้านหนูให้ดีแล้วล่ะค่ะ
มีอะไรก็ถามมาเลยนะเรื่องต้อกระจกนี่สำคัญมากเลยค่ะมันเป็นโรคที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะแล้วก็ทุกจังหวัดที่หมอไปออกหน่วยเนี่ยต้อกระจกอันดับหนึ่งเลยค่ะในกรุงเทพเราก็เช่นเดียวกัน
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
ค่ะมีอะไรก็ถามมาเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ